มีเรื่องหนึ่งในวงการกีฬาไทยที่ผมว่ามันสุดยอดมากนะ คือการที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ยเคยสร้างประวัติศาสตร์ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ถึงสองครั้งซ้อน
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่ถ้ามองกันตามจริงแล้วสำหรับชาติในอาเซียน โอ้โห นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
การไปถึงจุดนั้นได้มันก็สุดยอดแล้ว แต่คำถามที่ผมว่าน่าสนใจกว่าก็คือ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ความสำเร็จขนาดนั้น มันเปลี่ยนโฉมหน้าวงการฟุตบอลหญิงไทยไปจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่พลุสวยๆ ที่จุดแล้วก็ก็จางหายไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันในทุกมิติเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องผลการแข่งขันในสนาม แต่มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ทัศนคติต่อผู้หญิงในวงการกีฬา เราจะมาคุยกันถึงแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นจริง ๆ ข้อจำกัดที่ซ่อนอยู่หลังม่านความสำเร็จที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ และที่สำคัญที่สุดคือบทเรียนที่เราได้มาเพื่อจะก้าวต่อไปในอนาคตค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์ที่ว่ากันก่อนเลย จุดเริ่มต้นที่เอ่อที่จริงจังของการฟอร์มทีมชุดนี้มันเริ่มมาจากตรงไหนครับ
การพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆ เนี่ยมันเริ่มเห็นผลในช่วงทศวรรษที่ สองพัน ค่ะ เป็นยุคของการวางรากฐานเลย มีการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างหนักต่อเนื่องยาวนาน เป้าหมายตอนนั้นชัดเจนมาก คือสร้างทีมหญิงให้แข็งแกร่งที่สุด เพื่อไปให้ถึงระดับเอเชียให้ได้ก่อน
และจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ หันมามองพวกเธอ ก็คือปี สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับศึกชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนาม
ถูกต้องค่ะ นั่นคือโมเมนต์ตัดสินทุกอย่างเลย ในนัดชิงอันดับ ห้า กับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งเป็นเจ้าภาพด้วยนะ
ครับผม
ผู้ชนะจะได้ตั๋วใบสุดท้ายไปฟุตบอลโลก สองพันสิบห้า ที่แคนาดาพอดี บรรยากาศตอนนั้นคือ โอ้โห กดดันมหาศาล แต่ทีมไทยก็ทำได้ คว้าชัยชนะมาได้สำเร็จ มันคือการปลดล็อกครั้งประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงเลยค่ะ
ผมยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้เลย มันเหมือนเรื่องเหลือเชื่อมาก เป็นครั้งแรกที่ฟุตบอลไทย ไม่ว่าชายหรือหญิง ได้ไปเวทีระดับโลก แล้วเราก็ได้เห็นฮีโร่รุ่นบุกเบิกแจ้งเกิดกันเต็มตัวเลยนะครับ ชื่ออย่างนิพาวันปัญโยสุข พิกุลเขื่อนเพชร เริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีดาวรุ่งที่น่าจับตาในยุคนั้น อย่างจนิสตาจินนันทุยา ที่แฟนบอลเรียกกันว่าน้องมิวด้วย พวกเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จครั้งนั้นไปเลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่า และเป็นเครื่องยืนยันความสามารถของทีมชุดนี้จริง ๆ นะคะ คือการที่เราไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวแล้วหายไป
หมายถึงการกลับไปได้อีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ การที่ไปฟุตบอลโลกสองครั้งติดต่อกันมันบอกอะไรเราเยอะมาก มันพิสูจน์ให้เห็นว่าครั้งแรกไม่ใช่เรื่องฟลุก ไม่ใช่โชคช่วย
อืม
แต่มันเกิดจากศักยภาพและความต่อเนื่องในการพัฒนาทีมจริง ๆ ในแง่ของการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับวงการกีฬาหญิง เรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย มันเปลี่ยนสถานะจากม้ามืดให้กลายเป็นทีมที่ทุกคนในเอเชียต้องจับตามอง
แล้วพอพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่เรื่องฟลุกเนี่ย มันสำคัญขนาดไหนครับ ในแง่ของของบประมาณ หรือการสนับสนุนระยะยาว คือมันเปลี่ยนจากโปรเจกต์เฉพาะกิจ ไปสู่แผนพัฒนาถาวรในสายตาผู้สนับสนุนได้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในทางทฤษฎีมันควรจะเป็นแบบนั้น เพราะความสำเร็จที่ต่อเนื่องมันสร้างความเชื่อมั่นได้ แต่ในทางปฏิบัติ เราจะเห็นว่ามันไปเจอกับกำแพงอีกหลายอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกัน แต่ถ้าพูดถึงผลกระทบในวงกว้างที่เกิดขึ้นทันทีหลังความสำเร็จสองครั้งซ้อน โอ้โห มันมหาศาลมากค่ะ
มหาศาลในแง่ไหนบ้างครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยคืออะไร
อย่างแรกที่จับต้องได้เลยคือภาพลักษณ์ค่ะ จากเดิมที่ฟุตบอลหญิงอาจจะเป็นกีฬาที่อยู่ในเงา ไม่มีใครพูดถึงมากนัก
ครับ
จู่ๆก็กลายเป็น Talk of the Town สื่อทุกแขนงพร้อมใจกันให้พื้นที่ข่าว นักกีฬาได้ไปออกรายการทีวีได้ขึ้นปกนิตยสาร มันคือการยกระดับการรับรู้ของคนในสังคมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่การรายงานผลการแข่งนะ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตของพวกเธอด้วยใช่ไหมครับ ความทุ่มเทความเสียสละ ซึ่งมันทำให้คนดูรู้สึกเอ่อเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำไปสู่ผลกระทบข้อที่ สอง ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงทั่วประเทศ มันเกิดปรากฏการณ์ที่เด็กผู้หญิงเริ่มหันมาสนใจฟุตบอล ประโยคง่ายๆที่ว่า ผู้หญิงไทยก็ไปบอลโลกได้ มันกลายเป็นคำที่ทรงพลังมาก
อือหือ
มันทลายกำแพงทางความคิดของผู้ปกครองบางส่วน แล้วก็เปิดประตูแห่งความฝัน ให้เด็กรุ่นใหม่กล้าที่จะเดินตามรอยฮีโร่ของพวกเธอ
แต่แรงบันดาลใจอย่างเดียวมันจะพอเหรอครับ เพราะเราก็เห็นนักกีฬาหลายประเภทที่สร้างแรงบันดาลใจได้ แต่สุดท้ายกระแสก็เงียบไป ถ้าไม่มีระบบมารองรับอะครับ ในเคสของฟุตบอลหญิงนี้มันต่างกันไหม แรงบันดาลใจที่ว่ามันแข็งแกร่งพอที่จะไปเปลี่ยนโครงสร้างอะไรได้บ้างหรือเปล่าครับ
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ แรงบันดาลใจมันเหมือนการจุดไฟ แต่ถ้าไม่มีเชื้อเพลิง ไม่มีโครงสร้างมารองรับ ไฟนั้นก็ดับได้เหมือนกัน และนี่คือความจริงอีกด้านที่เราต้องมาคุยกันอย่างจริงจัง คือเบื้องหลังภาพความสำเร็จสวยงามนั้น ทีมของเราต้องต่อสู้กับปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกมานาน
ฟังดูเหมือนเป็นเทพนิยายเลยนะครับ ที่ไปบอลโลกได้ แต่เบื้องหลังภาพความสำเร็จที่สวยงามขนาดนี้ ความเป็นจริงมันมันโหดร้ายขนาดไหนครับ
ต้องบอกว่ามันคือความท้าทายที่ใหญ่มากค่ะ ปัญหาหลักๆ ถ้าจะให้สรุปนะ มันเชื่อมโยงกันเป็นวงจรเลย ข้อแรก คืองบประมาณที่จำกัด นี่คือปัญหาคลาสสิกของวงการกีฬาหญิงไทย
ครับ
ทำให้นักกีฬาจำนวนมากไม่มีรายได้ที่มั่นคงพอ หลายคนต้องทำงานเสริมอื่นเพื่อเลี้ยงชีพไปพร้อมกับการเล่นให้ทีมชาติ
โอ้โห
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากสำหรับนักกีฬาที่ไปถึงระดับโลกแล้ว
การไม่มีรายได้ที่มั่นคงนี่ มันส่งผลโดยตรงต่อการโฟกัสกับการเล่นฟุตบอลเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ และปัญหานี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงปัญหาข้อที่ สอง คือลีกอาชีพในประเทศที่ไม่แข็งแกร่ง พอไม่มีลีกที่มีคุณภาพสูง แข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง มีการถ่ายทอดสด มีสปอนเซอร์เข้ามาอย่างจริงจัง นักเตะก็ขาดเวทีในการพัฒนาฝีเท้าอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือมันขาดเส้นทางอาชีพที่ชัดเจน
และเมื่อไม่มีเส้นทางอาชีพที่ชัดเจน มันก็วนกลับไปที่ปัญหาที่ สาม
ถูกต้องค่ะ คือฐานผู้เล่นที่อย่างน้อย เพราะผู้ปกครองมองไม่เห็นว่าการเล่นฟุตบอลหญิงจะเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้ในระยะยาว เขาก็ไม่สนับสนุนลูกหลานให้มาทางนี้อย่างเต็มที่
อืม
โรงเรียนหรืออะคาเดมี่ที่เปิดสอนฟุตบอลหญิงโดยเฉพาะ จึงมีน้อยมากเมื่อเทียบกับฟุตบอลชาย สิ่งที่น่าสนใจคือปัญหาทั้ง สาม ข้อนี้มันเป็นเหมือนวงจรอุบาทที่ขังตัวเองอยู่ค่ะ
ช่วยขยายความคำว่าวงจรอุบาทตรงนี้หน่อยครับ มันทำงานยังไง
มันเป็นแบบนี้ค่ะ พอไม่มีลีกที่แข็งแกร่ง สปอนเซอร์ก็ไม่สนใจ ทำให้งบประมาณจำกัด
ครับ
พอไม่มีงบ นักกีฬาก็ไม่มีรายได้ที่มั่นคง ผู้ปกครองก็ไม่เห็นอนาคต เลยไม่ส่งเสริมลูกสาวให้มาเล่นฟุตบอลจริงจัง ฐานผู้เล่นก็เลยไม่เติบโต และเมื่อฐานผู้เล่นน้อย มันก็วนกลับไปทำให้ลีกไม่สามารถพัฒนาให้แข็งแกร่งได้อีก
อ๋อ
มันเป็นลูปที่ทำลายตัวเองอยู่ข้างใน การไปบอลโลกมันเจาะกำแพงด้านแรงบันดาลใจได้ก็จริง แต่มันยังไม่สามารถทำลายวงจรนี้ลงได้ทั้งหมด
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยครับ มันคือปัญหาเชิงระบบที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องในสนามเยอะมาก แล้วถ้าเราเทียบกับชาติชั้นนำของโลกอย่างในยุโรปหรืออเมริกา ความแตกต่างของระบบนิเวศมันต่างกันขนาดไหนครับ
โอ้โห ต่างกันคนละโลกเลยค่ะ ที่นั่นนักฟุตบอลหญิงคืออาชีพเต็มตัว
อาชีพเต็มตัว
ใช่ค่ะ เขามีลีกที่แข็งแกร่ง มีสัญญาจ้าง มีรายได้ที่มั่นคง มีสหภาพนักกีฬาคอยดูแลสิทธิประโยชน์ มีการตลาด มีการถ่ายทอดสดที่เป็นอุตสาหกรรมจริง ๆ ฟุตบอลหญิงที่นั่นคือธุรกิจ แต่บ้านเรามันยังคงเป็นเส้นทางที่ต้องอาศัย passion ความอดทนและความเสียสละส่วนตัวของนักกีฬาเป็นหลักเลยค่ะ
ใช่ไหมมันต้องเจอกับอุปสรรคเชิงโครงสร้างที่หนักหนาขนาดนั้น แต่การไปฟุตบอลโลกสองครั้ง มันก็ไม่ได้สูญเปล่าใช่ไหมครับ มันต้องมีมรดกอะไรบางอย่างที่จับต้องได้ทิ้งไว้ให้วงการบ้าง
แน่นอนค่ะ และนี่คือด้านบวกที่สำคัญมาก มรดกที่ชัดเจนที่สุดคือ การสร้างตัวตนและเส้นทางที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่างแรกเลย คนไทยรู้จักชื่อนักฟุตบอลหญิงมากขึ้นแบบก้าวกระโดด เราได้ยินชื่อมิรันดา สุชาวดีนินธรรมรงค์นักเตะลูกครึ่งที่นำสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งแบบอเมริกันเข้ามา เจนิสตาจินันทุยา ดาวรุ่งความเร็วสูง หรือกัปตันทีมมากประสบการณ์อย่างศิลาวันอินตะมี
ครับ
ชื่อเหล่านี้กลายเป็นที่คุ้นหู ไม่ใช่แค่นักกีฬาโนเนมอีกต่อไป
การมีตัวตนที่ชัดเจนแบบนี้ มันนำไปสู่อะไรต่อครับ
มันนำไปสู่โอกาสค่ะ เมื่อนักเตะเหล่านี้มีชื่อเสียง มีผลงานระดับโลกเป็นที่ประจักษ์ มันก็ไปเข้าตาสโมสรในต่างประเทศ
อ๋อ
เกิดเส้นทางอาชีพใหม่ขึ้นมาจริง ๆ เราได้เห็นนักเตะหลายคนได้รับโอกาสไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศ ซึ่งนี่คือการเปิดประตูบานสำคัญให้กับนักกีฬารุ่นน้องๆ ได้เห็นว่า เฮ้ย มันมีทางไปต่อนะ มันไปได้ไกลกว่าแค่ในประเทศ
เหมือนกับว่าความสำเร็จของรุ่นพี่มันไปสร้างแผนที่ให้รุ่นน้องได้เดินตาม
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือการไปฟุตบอลโลกมันสร้างแรงกระเพื่อมที่ส่งผลต่อกันเป็นทอดๆ เหมือนโดมิโนเลย ความสำเร็จในระดับทีมชาติได้สร้างอุปสงค์ หรือความต้องการในระดับรากหญ้าขึ้นมา
อืม
เราเห็นข้อมูลชัดเจนว่ามีจำนวนเด็กผู้หญิงที่สมัครเข้าอะคาเดมี่ฟุตบอลเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โรงเรียนต่างๆ ก็เริ่มหันมาจัดตั้งทีมฟุตบอลหญิงอย่างเป็นระบบมากขึ้น เพราะมันมีฮีโร่ให้มองเป็นแบบอย่างแล้ว
พอความสำเร็จมันดังขนาดนี้ แรงกดดันมันไปตกอยู่ที่สมาคมกีฬาหรือภาครัฐบ้างไหมครับ ว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิดหรือจัดสรรงบประมาณให้ฟุตบอลหญิงใหม่ทั้งหมด มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า
มีค่ะ แม้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี สมาคมกีฬาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เริ่มเล็งเห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนมากขึ้นอย่างชัดเจน ความสำเร็จมันเป็นเหมือนตัวจุดประกายที่ทำให้ทุกภาคส่วน หันมามองและให้ความสำคัญ ซึ่งเป็นรากฐานที่จำเป็นมากสำหรับการพัฒนาในระยะยาว
ฟังมาทั้งหมดแล้วก็มาถึงคำถามสำคัญที่แฟนบอลทุกคนอยากรู้เลยครับ คือทั้งหมดนี้มันมีความหมายต่ออนาคตอย่างไร ทีมชาติไทยของเราจะมีโอกาสกลับไปสู่เวทีฟุตบอลโลกอีกครั้งได้หรือไม่
ในมุมมองของดิฉันนะ โอกาสยังเปิดกว้างเสมอค่ะ แต่เราไม่สามารถพึ่งพาแค่ความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬา หรือโชคชะตาได้อีกต่อไป เราต้องมีแผนที่นำทางสู่อนาคตที่ชัดเจน และต้องลงมือทำอย่างจริงจัง ซึ่งถ้าสรุปจากข้อมูลและบทเรียนที่ผ่านมา มันมีสี่เสาหลักที่เราต้องสร้างให้แข็งแกร่งเพื่อจะกลับไปสู่จุดนั้นให้ได้
มีอะไรบ้างครับสี่เสาหลักที่ว่า
เสาหลักแรกและอาจจะสำคัญที่สุดคือ การสร้างลีกอาชีพที่แข็งแกร่งให้ได้ค่ะ
อืม
นี่คือหัวใจคือกระดูกสันหลังของทุกอย่าง ถ้าไม่มีลีกที่ดี เราก็ไม่สามารถผลิตนักเตะคุณภาพสูงได้อย่างต่อเนื่อง มันคือรากฐานที่มั่นคงที่สุด
ซึ่งก็คือการเข้าไปแก้ปมแรกของวงจรอุบาทที่เราคุยกันไปนั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ เสาหลักที่ สอง คือการลงทุนด้านโค้ชและวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างจริงจัง ฟุตบอลสมัยใหม่มันไปไกลมากแล้ว เราต้องพัฒนาบุคลากรผู้ฝึกสอน ให้มีองค์ความรู้ที่ทันสมัย รวมถึงนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในเรื่องความฟิต โภชนาการ การฟื้นฟูร่างกาย เพื่อยกระดับการแข่งขันให้ทัดเทียมนานาชาติได้
สองข้อแรกเป็นเรื่องของระบบโดยตรงเลย แล้วอีกสองข้อล่ะครับ เกี่ยวกับตัวผู้เล่นโดยตรงไหม
ใช่ค่ะ เสาหลักที่ สาม คือการขยายฐานผู้เล่นในระดับเยาวชนให้กว้างกว่านี้อย่างมหาศาล ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราทำให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่า ฟุตบอลหญิงเป็นอาชีพที่มั่นคงได้จริง ๆ ต้องสร้างเส้นทางตั้งแต่ระดับโรงเรียน ไปจนถึงสโมสรและทีมชาติให้ชัดเจน และเสาหลักสุดท้าย คือการส่งเสริมผู้เล่นไปหาประสบการณ์ในต่างแดนอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ต้องหาทางสร้างเครือข่าย และผลักดันให้นักเตะเก่งๆ ของเรา ได้ออกไปเจอกับเกมระดับสูงให้มากที่สุด เพื่อยกระดับฝีเท้า และมุมมองการเล่นของตัวเอง กลับมาช่วยทีมชาติ
ฟังดูเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากในทุกข้อเลยนะครับ โดยเฉพาะการสร้างลีกอาชีพให้แข็งแกร่งนี้ น่าจะเป็นเรื่องที่เอ่อยากที่สุดหรือเปล่าครับ
ท้าทายมากค่ะ และอาจจะยากที่สุดจริง ๆ เพราะมันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนมาก ทั้งสมาคม สโมสร และภาคเอกชน แต่ถ้าเราสามารถทำทั้ง สี่ ข้อนี้ให้สำเร็จได้ ดิฉันเชื่อว่าโอกาสที่เราจะกลับไปฟุตบอลโลกอีกครั้ง ก็ยังเปิดกว้างอยู่เสมอ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องศักยภาพ ความมุ่งมั่น และความทุ่มเทของตัวนักกีฬาแล้ว นักกีฬาไทยไม่เป็นรองใครในเอเชียแน่นอนค่ะ
วันนี้เราได้เห็นภาพรวมการเดินทางของฟุตบอลหญิงไทยที่ครบถ้วนมากเลยนะครับ จากความฝันที่ดูเหมือนจะไกลตัวมากๆ จนกลายมาเป็นความจริง ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงของอุปสรรคเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ และสุดท้ายก็ได้สร้างมรดกที่สำคัญ ซึ่งส่งผลมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ว่า นอกเหนือจากการตั้งเป้าหมายเพื่อกลับไปฟุตบอลโลกอีกครั้งแล้ว อะไรคือสิ่งที่จะเป็นที่สุดที่จะทำให้ฟุตบอลหญิงในประเทศไทย ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความภาคภูมิใจของชาติเป็นครั้งคราว แต่กลายเป็นเส้นทางอาชีพที่ยั่งยืนและเข้าถึงได้จริงสำหรับนักกีฬารุ่นต่อไป นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่และสำคัญกว่าการไปฟุตบอลโลกเสียอีกค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ ถ้าชื่นชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ